บ่จ่ายอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าแบบไปอาทิตย์หน้าก็380ก็เป็นดอก
380
380
พ่อบอกว่าปี
โอเค
งวดหน้า
69น้องหญิงบอกว่า380นะพ่อแม่นำเบิ่ง
ขอเงิน
เอาไปหมุนหนี
เอาไปหมุน
เอาบูเอาไปหมุนแบบใดลูก
หมุน หมุน
หมุนกิน
หมุนกิน
หมุนไปได้แบบนี้บอก
หมุนติ้วติ้วเลย
จะอ้วนให้ย่ำใด
ละ
ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
เก้า
ปี69
ปี69คนละ
อาทิตย์ละ380 เด้
เอาจ้ะพ่อแม่
388
300
งวดนี้
คันบ่จ่ายอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าแบบไปอาทิตย์หน้าก็380ก็เป็นดอก
380
380
พ่อบอกว่าปี
โอเค
งวดหน้า
69น้องหญิงบอกว่า380นะพ่อแม่นำเบิ่ง
ขอเงิน
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับคลิปที่ได้ขึ้นใน FC แฟนคลับและทะเลคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้เรียกได้ว่าในฝั่งของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องได้มีการต่อรองกับทางด้านบอสโจยมนินทร์เรียกได้ว่าไม่มีใครกล้าทำแบบนี้กับบอสโจ ก็คือในเรื่องของการต่อรองต่อรองเรื่องหยังนะคะกับบอสทราบคือกันค่ะพี่น้องว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะแต่จะเหมือนเกี่ยวกับการโอนเงินประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง อารมณ์ประมาณแบบว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งให้บอสโจโอนให้อาทิตย์ละเท่านี้เท่านี้ ก็คือเป็นการต่อรองเป็นการบอกกันนี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งก็ว่าพ่อสิโอนมื้อใดพันนะพี่น้องนะคะเอามื้อเจ้าคิดเบิงคันเป็นลูกทีม เพิ่นสิกล้าเว้าแบบนี้กับบอสโจบอแต่ด้วยความที่อุ๋งอิ๋งเป็นบอสน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะอุ๋งอิ๋งเว้าหยังขึ้นไปบอสโจก็คือฟังไปเบิดสู่อย่างเอาโดดค่ะพี่น้อง แล้วก็การเว้าถึงเรื่องการขอเงิน แน่นอนค่ะว่าจากที่เราได้พากันติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเราก็เห็นมาตลอดนั่นแหละค่ะพี่น้องว่าทุกครั้งที่อุ๋งอิ๋งเอ่ยปากขอพ่อโจ อุ๋งอิ๋งมักจะได้ทุกครั้ง ขอแค่พ่อโจเพิ่นมีอยู่ติดตัวเพิ่นอย่างนี้ล่ะพ่อขอเงินแน่พอเพิ่นโจกให้ทันทีแบบบ่ลังเลแบบบ่ปฏิเสธ แค่ได้เห็นหน้าลูกสาว เพิ่นก็มีความสุขเพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะและบันที่เนนันนะอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้เป็นจังใดแน่มุจจาวาอุ๋งอิ๋งบอกว่าจังใดอุ๋งอิ๋งบอกว่าพ่อนี่ต้องโอนให้หนูนี่อาทิตย์ละ 380อุ๋งอิ๋งว่าจังซี่คันเดือนหนึ่งสิตกเป็นเงินเท่าใดเมื่อจะลองคูณเบิง1เดือนจะมี4อาทิตย์ อาทิตย์ละ 380 ลองคูณ4เบิงค่ะพี่น้องสิเป็นเงินเท่าใดแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเว้าชัดเจนแล้วว่า 380 ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตรงกับวันที่เท่าใด มื้อนี้ตรงกับวันที่ 19บ่ค่ะพี่น้อง 19 กุมภาพันธ์ 2569 โอ้มีแต่เลขเก้า มื้อนี้วันพฤหัสมื้ออื่นตรงกับวันศุกร์ ผู้ใดสนใจอยากสิเอาไปใช้ทางต่างประเทศในมื้ออื่นนี่ก็แล้วแต่สิพิจารณา 380 ตามนั้นปังๆมันๆกันทุกคนสำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ 380 ค่ะพี่น้อง 380 ดอกเท่าใดอันนี้บ่ทราบคือกันนะคะนั่นล่ะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า แอดมินก็มองว่าจากที่ได้เบิ่งได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับบอสโจมา ทุกครั้งที่ทั้งคู่พ่อกับลูกได้อยู่นำกันเฮามักสิแบบนี่ล่ะได้คอนเทนต์ได้เบิ่งคลิปตลกนำสองพ่อลูกอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งยามใดเฮาก็มีความสุขนำเพิ่นอยู่เดะล่ะนะคะนี่ล่ะเป็นจั่งใด380 ไม่แน่อาจจะมาก็เป็นไปได้ หรือว่าผู้ใดได้ยินแตกต่างจากนี้ก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณานะคะเป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อคืนค่ำคืนที่ผ่านมา ในฝั่งของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่า สุดจัดใส่เต็มที่อีหลี คนมาเบิ่งหลายค่ะพี่น้องว่าแม่นมาเบิดจังหวัดนะคะคนอาญะต้องใช้คำนี้ล้นสนาม สมกับขึ้นชื่อว่าเป็นคณะหมอลำอันดับต้นๆของเมืองไทยอีหลี คันเว้าถึงเรื่องคิวการคิวงาน เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ก็สิจบเดือนแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิจบเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะหมู่เจ้าคิดเบิ่งคิวการคิวงานก็คือแน่น แทบจะไม่ว่าง แล้วก็บ่ต้องคิดหยังอีกค่ะพี่น้องเป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นคิดหยังที่ว่านี่คือคิดหยังก็คือในเดือนหน้าเดือนมีนาคม คิวการคิวงานก็แน่นแบบนี้คือกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาสะออนช่วงนี้ก็คือว่าอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อนจั่งซี้แหมจักสิหยังกันแน่ก็ดูแลสุขภาพของเจ้าของนำยามกลางวันนี่ก็ลมลมค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าทางอื่นนี่เป็นคือกันบ่แต่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เป็นค่ะพี่น้อง ลมนี่จักแม่นมาแต่ไสเว้าซื่อๆซะทางอื่นเป็นคือกันบ่แถวภาคอีสานเนาะพี่น้องเนาะเอาก็อันนั้นล่ะค่ะพี่น้องได้เอาแนวทางมาให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามกัน หรือว่าผู้ใดสนใจอยากสิเอาไปใช้ต่างประเทศ มื้อนี้ก็ได้มื้อนี้วันที่ 19 วันพฤหัสค่ะพี่น้อง มีต่างประเทศทางใดบ่อันนี้ก็บ่ทราบคือกันเนาะพี่น้องเนาะคันมีก็ลองเอาไปเสี่ยงกันเบิ่งวันเถาะนะก็เป็นเพียงแค่แนวทาง จดไว้เด้อค่ะพี่น้องบ่จดไว้นี่ลืมอีหลีเด้380 ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามใครเป็นแอดมินเด้แอดมินก็สิว่าจั่งซี้ 3883 3003 8008 คันเป็นแอดมินเด้อันนี้คือสำหรับแอดมินคันห้าสิซื้ออีหลีสนอกว่า ซื้อวนสลับกันเทิงเบิดสุกโตมารอเบิงมื้อนี้กับมื้ออื่นต่างประเทศใดสิออกแน่จั่งซี้แหมที่จริงแล้วนี่เราบ่ต้องซื้อก็ได้เราแค่ลุ้นเราแค่เบิ่งมานี่ล่ะเออต่างประเทศทางใดออกตัวเลขที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเว้าออกมาบ่ หมู่เจ้าคิดเบิ่งน้องไม่ต้องพูดตัวเลขนี้ออกมาก็ได้ บ่ต้องเว้าก็ได้380ตัวเลขอื่นมีเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมน้องถึงต้องพูดตัวเลขนี้ และทุกครั้งที่น้องพูดตัวเลขออกมา บ่ว่าสิเป็นโตใดก็ตามค่ะพี่น้องมักสิออกตลอด คันบ่ไปออกต่างประเทศก็ไปออกทางขนมไทย แต่ส่วนมากพูดอะไรลักษณะแบบนี้มักสิไปออกทางขนมไทย แล้วส่วนมากค่ะพี่น้องคนที่ได้ติดตามช่องสาวนิพลานชัยหลายท่านหลายคนมักสิไปเที่ยวทางต่างประเทศคือมักสิไปเที่ยวทางสปในมื้ออื่นนี้วันศุกร์อันนี้ก็ แล้วแต่สิพิจารณาจดไว้เด้อค่ะพี่น้องบ่จดไว้นี่ลืมอีหลี แชร์ไว้พร้อม บันทึกคลิปนี้ไว้พร้อม กดไลค์ไว้พร้อม เพื่อที่สิเป็นการเตือนความทรงจำให้เจ้าของวันเถาะบ่หยังหลายเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็นี่ล่ะบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องอยากให้หลายท่านหลายคน ได้เบิ่งพอได้เป็นแนวทางวันเพราะว่าหยังว่าติ คันมื้ออื่นนี่สิมีคนเข้ามาคอมเมนต์โลดค่ะพี่น้องว่า แนวทางมีแนวทางบ่ขอแนวทางแหน่จั่งซี้แหมสิมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอากะนี่ล่ะคลิปนี้คันผู้ใดเห็นผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นเบิ่งนำอย่าเก็บไว้เบิ่งแต่ผู้เดียว 380 ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆ ปังๆมั่นๆกันทุกคนสำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ เอาก็ตามนั้นแล้วก็พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ